วันนี้จะมาแยกเยอเบล่ากันนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีให้พันธุ์มานะคะ ดูโอ้ เห็นแบบนี้นี่คือรากทะลุทุกกระถางนะคะ เนี่ย เราต้องมาแยก แยกไว้หน่อยนึง อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้พันธุ์ แดงตาจิก โอ้ งามมาก อันนี้ขุนแผนนะคะ ขุนแผนหนึ่ง อันนี้โอรสไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวต้องมารดน้ำก่อน นี่ อันนี้เป็นรัก รักแดงก้านดำ อันนี้เป็นลูกรักนะคะ นี่ก็แววนกยุงกำลังงามเลยแววนกยุง อันนี้ชมพูนิสางามมาก โอ้ อันนี้อันสุดท้ายให้ทายนะคะว่าอะไร นี่ ของดีของเด็ดไม่รู้ว่าเราจะชำรอดไหมนะคะกำลังเตรียมอยู่ เดี๋ยวเรามาชำกันต่อเลยจ้า นี่วัตถุดิบก็มะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ดินถุงเหมือนเดิมนะคะนี่ ใช้ดินถุงนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ หลักๆก็ มะพร้าวสับเอารองก้นหลุมแล้วก็ใช้ดินถุงเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมอันนี้เราก็ต้องมาแยกกันก่อนนะนี่แบบนี้เราก็แยกได้แล้วนะเนี่ย แต่ชมพูนิสายังน่าจะแยกไม่ได้ เดี๋ยวเรามาแยกกันก่อนนะคะ